หลังจากพ่อข้าเสียไป แม่ก็ตรอมใจหนักสุดท้ายก็เลยไปกับพ่อด้วยตอนนี้ ข้าไม่มีห่วงอะไรอีกแล้ว เหลือตัวคนเดียว
แล้วอนาคตจะทำไงต่อ
ข้าขายทรัพย์สินที่นาทั้งหมดแลกเป็นเงิน ทั้งหมดก็ห้าหมื่นตำลึง ตั้งใจไปอยู่กับเจ้าแต่ว่า อ้วนสุดไม่ใช่นายที่ดีถ้าจะทำงานใหญ่ก่อนอื่นคือต้องออกจากเขา
ข้อนี้ข้าคิดไว้นานแล้ว เพียงแต่ห่วงว่า เขาจะไม่ยอมปล่อยข้าไป
ตราอยู่ห้องเต้ยังอยู่หรือเปล่าล่ะ ให้เขาไปซะ เพื่อแลกกับอิสรภาพ
ท่านแม่ส่งจดหมายมาบอกว่า เจ้าเมืองยางจิ๋วเล่ายิว ข่มเหงเรานักจะให้ย้ายออกจากเค็กอาให้ได้ น้าชายข้า ก็เกือบถูกเขาปองร้ายจนตายนายท่าน ข้าอยากจะขอยืมทหารจากท่านเพื่อจะไปเค็กอา ช่วยเหลือญาติพี่น้องขอท่านโปรดอนุญาตด้วยเถอะ
เอาเถอะ ถ้าเจ้า